หลังจากที่มีปมดราม่าของสองนักร้องลูกทุ่งชื่อดังตั๊กแตนชลดาและจ๊ะนงผณีในงานหนึ่งจนเป็นเรื่องราวใหญ่โตซึ่งในงานวันนั้นมี3ศิลปินที่ต้องขึ้นโชว์บนเวทีดังกล่าวและหนึ่งในนั้นคือลำไยไหทองคำซึ่งถูกอ้างว่าได้มีการขอแทรกคิวพี่ๆขึ้นร้องก่อนเพราะมีงานแต่ล่าสุดลำไยไหทองคำก็ไม่ได้นิ่งนอนใจออกมาชี้แจงในส่วนของตัวเองพร้อมโชว์หลักฐานเป็นแชทการคุยกันกับผู้ประสานงานเพื่อชี้แจงว่าเธอนั้นขึ้นโชว์กี่โมงและใครขึ้นร้องต่อจากเธอซึ่งลำไยเขียนข้อความลงในโซเชียลของตัวเองว่าสวัสดีค่ะเนื่องจากคิวงานวันที่ 8 เมษายนที่หนูได้ไปเล่นงานเดียวกับพี่จ๊ะและพี่แตนนะคะหนูขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดงานที่หนูได้รับจากผู้ประสานนะคะเนื่องจากตอนเช้าที่ข่าวตามเพจจางๆเริ่มมีการโพสต์ว่าต้นเหตุเกิดจากการขอแทรกคิวของหนู หนูได้รับข้อมูลงานจากผู้ประสานงานว่าให้ขึ้นแสดงเวลา 11:30 น.หนูไปถึงงานตามเวลาทีมงานหนู standby รอหลังเวทีก่อนเวลาแสดงพอเสร็จพิธีการเสร็จก็ขึ้นแสดงส่วนเรื่องขอแทรกคิวตัวหนูเองและทีมงานยืนยันว่าไม่ได้มีการแจ้งเจ้าภาพหรือผู้ประสานงานว่าจะขอแทรกคิวพี่ๆเลยค่ะพร้อมกันนี้ลำไยไหทองคำยังได้แคปแชทข้อความที่ได้คุยกับผู้ประสานงานลงเพื่อเป็นหลักฐานโดยในแชทดังกล่าวแจ้งเวลาขึ้นโชว์ 11:30 น.พร้อมกับระบุอีกว่าตั๊กแตนขึ้นโชว์ต่อจากลำไยไหทองคำอีกด้วย